Hi สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกว่า ช่องของเรานะคะจะทำการลงคลิปอาทิตย์ละ 2 คลิปนะคะ 2 คลิปเท่านั้นนะ ทุกคนแปลกใจในทรงผมไหม โอเคทุกคนเรามาจบเรื่องทรงผมก่อนทรงผมถ้าใครอยากรู้ความเป็นมาหรือถ้าอยากรู้ว่ามันสามารถทำทรงอะไรได้บ้างมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงอย่างละเอียดก็คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวจะมาทำคลิปแบบนั้นโอเคปะ ส่วนคลิปวันนี้นะคะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วจากปกคลิปใช่ไหมคือเราได้ตั้ง story ใน Facebook ไปนะคะว่าเราทักไปทำคลิปกับคุณได้ไหมเราก็จะทำการทักคนที่แบบว่าได้เลยไปนะคะซึ่งเราก็จะฟังกันว่า หนุ่มๆสาวๆใน Facebook ของเราเนี่ย จะเสียงเด็ดขนาดไหนเสียงน่ารักละลายขนาดไหนนะคะก็ถ้าอยากชมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะแต่ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะทุกคน ไปชมกันดีกว่า
นะครับเต้า อย่านอนดึกล่ะรีบนอนนะบ๊ายบายฝันดีจุ๊บๆครับ
ฝันดีครัช
ฝันดีนะครับไอตัวเล็ก
6 ปีมันไม่พอหรอกฝันดีครับทุกคน
ฝันดีนะไอ้เวร
เพราะมีความรัก ฉันเลยเป็นคนที่อ่อนแอ ต้องพบกับความพ่ายแพ้ ที่วนเวียนซ้ำอย่างทุกทน ทุกครั้งมันคอยตอกย้ำ เจ็บแล้วไม่จำไม่ใช่คน ถ้าต้องการหลุดจากวังวน ไม่ยอมทนอยู่อย่างนี้ จะเลิกเอาใจไปรักคนที่ไม่รักเรา จะเลิกเอาใจไปทิ้งให้เจ็บ ให้ปวดเอาก็เพราะทำดีเท่าไรกลับได้เพียงความว่างเปล่า
ฝันดีครับ
เพราะเราเป็นกระเทยใช่ไหมเธอถึงไม่รักเรา
ฝันดีนะครับ
ฝันดีนะครับ
ฝันดีครับ
คืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับ
แค่น่ารักเท่าจักรวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปคุณจะรำคาญ
ฝันดีคนดูทุกคนนะคะบ๊ายบาย